ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี เอช เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ พระเครื่องของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก เท่าที่มีหลักฐานแน่ชัด มีเพียงสองรุ่นเท่านั้น และเป็นเหรียญหล่อโบราณ ส่วนพระปิดตาเนื้อเมฆพัก พิมพ์สามเกอหรือเกอเดี่ยว และพิมพ์โต๊ะกังนั้น นักสะสมพระเครื่องในอดีต เมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีก่อน ไม่ยอมรับว่าเป็นของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก และในปัจจุบันก็ยังไม่ทราบเช่นกัน เหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อได้จัดพิธีเทหล่อที่วัดพะเนียงแตก ส่วนหนึ่งได้นำออกให้บูชาในงานฝังลูกนิมิตที่วัดบางขลวง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ซึ่งงานฝังลูกนิมิตนี้ หลวงพ่อนั่งเป็นประธานในงาน และชาวบ้านที่มาเที่ยวงานทำบุญหนึ่งบาท ก็จะได้เหรียญหล่อรุ่นแรกหนึ่งองค์ เหรียญหล่อรุ่นแรกนี้สร้างประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ วัดบางหลวงเริ่มก่อสร้างขึ้นเมื่อประมาณ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบ โดยมีหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้ง และท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางหลวงเป็นรูปแรก และในขณะนั้น ท่านก็ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพะเนียงแตกด้วย ส่วนพระอุโบสถหลังเก่าของวัดบางหลวงได้เสร็จในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด โดยมีหลักฐานบันทึกข้อความว่า พ.ศ. สองพันสี่ ร้อยสี่สิบเอ็ด ที่พระอุโบสถหลังเก่าบริเวณอกเหล่าของพระอุโบสถปัจจุบัน พระอุโบสถหลังเก่าได้ชำรุดทรุดโทรมมาก ทางวัดได้รื้อถอนไปหมดแล้ว เหรียญหล่อรุ่นแรกนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เนื้อขันลงหินแก่ทองแดงบางเหรียญ ออกเหลืองบางเหรียญ ออกแดงอยู่ที่ความชัดของเหรียญ เป็นพิมพ์พระพุทธนั่งขัดสมาธิในซุ้มเรือนแก้ว และมีต้นโพขึ้นเหนือปกคลุมซุ้ม ดูเสมือนเป็นภาพสามมิติ แสดงถึงความสามารถของช่างแกะแม่พิมพ์ เป็นเหรียญหล่อโบราณที่เก่าที่สุด และสวยงามที่สุดในยุคนั้นครับ เหรียญรุ่นแรกนี้นับได้ว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์สูงมาก และเป็นเหรียญที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อทามากที่สุด จนถึงขนาดที่ว่ามีนักประพันธ์เอาไปเขียนเป็นนวนิยายเรื่อง พะเนียงแตก ซึ่งในเนื้อเรื่องได้กล่าวถึงเหรียญรุ่นแรกนี้ว่ามีคุณวิเศษทางด้านคงกระพันชาตรีเป็นเลิศ นับว่าเป็นเหรียญที่สวยที่สุด และดีที่สุดที่หลวงพ่อทาได้สร้างขึ้นมาในอดีตนักสะสมพระเครื่องชาวจังหวัดพิจิตรหวงแหนเหรียญรุ่นแรก วัดพะเนียงแตกมากกว่าเหรียญจอบเหล็กและจอบใหญ่ของหลวงพ่อเงิน ค่านิยมเหรียญหล่อรุ่นแรก องค์สวยแชมป์เล่นหากันถึงหลายล้านบาท ราคาล่าสุดขาย ห้าล้านบาท นับได้ว่าจึงเป็นพระเครื่องที่มีมูลค่านิยมสูงที่สุดของจังหวัดนครปฐม และมีราคาสูงสุดของจังหวัดนครปฐม จำนวนเหรียญหลักร้อยหรือประมาณ ห้าร้อย เหรียญ ส่วนเหรียญหล่อรุ่นสองทำพิธีเทหล่อที่วัดพะเนียงแตก สร้างประมาณ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญรุ่นสองนี้สร้างจำนวนมากกว่าเหรียญรุ่นแรกหรือประมาณหลายพันเหรียญ เนื้อเหรียญรุ่นสองจะออกกระแสเหลืองคล้ายทองฝาบาท เหรียญรุ่นแรกเนื้อจะสูงกว่าเหรียญรุ่นสอง จากการบอกเล่านะครับ ของคุณตาเปลือง อดีตมัคคทายกวัดหนองเสือ ได้เล่าให้ผู้เขียนเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ขณะนั้นนะครับ ท่านอายุได้ประมาณ แปดสิบห้า ปีกว่า ญาติของท่านที่เป็นศิษย์หลวงพ่อคำวัดหนองเสือ เคยได้รับเหรียญรุ่นสองจากหลวงพ่อคำวัดหนองเสือ หลวงพ่อคำมรณภาพเมื่อประมาณพ.ศ. สองพั พันสี่ร้อยห้าสิบหก และหลวงพ่อทาได้ไปงานศพของหลวงพ่อคำด้วย และท่านได้เดินนำศพหลวงพ่อคำด้วยนะครับ ค่านิยมองค์สวยแชมป์รุ่นสองเล่นหากันถึงหลักหลายแสนถึงล้าน เหรียญรุ่นสองนอกจากจะสร้างในสมัยที่หลวงพ่อทา ท่านนั้นยังมีชีวิตอยู่ ดังได้กล่าวมาแล้วแต่ข้างต้น ได้มีท่านผู้รู้ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า ภายหลังจากที่หลวงพ่อทามรณภาพในปี พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ก็ได้มีการสร้างเหรียญหล่อรุ่นสองขึ้นอีกครั้งหนึ่งในปี พศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม โดยจ้างช่างที่บ้านช่างหล่อ พระนก เขตบางกอกน้อย ฝั่งธนบุรี ชื่อว่าช่างแช่มชื่นจิต ต่อมาได้เป็นช่างประจำตัวพระธรรมวโรดม โชติ อดีตเจ้าอาวาสพระปฐมเจดีย์ การสร้างเหรียญหล่อรุ่นสองนี้ น่าจะสร้างขึ้นเพื่อหาปัจจัยเป็นค่าใช้จ่ายในการสร้างรูปหล่อเหมือนเท่าองค์จริงของหลวงพ่อทา ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เหรียญหล่อรุ่นสองครั้งนี้ น่าจะสร้างพร้อมกับรูปหล่อเท่าองค์จริงปี พศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ แต่ทั้งนี้ก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม เหรียญหล่อวัดพะเนียงแตกรุ่นสองมีหู รุ่นสององค์นี้ตกแต่งหน้า เหรียญหล่อวัดพะเนียงแตกรุ่นสองไม่มีหู เหรียญหล่อโบราณทั้งสองรุ่นนี้ มีคุณวิเศษทาง อยู่ยงคงกระพันชาตรี มหาอุด และแคล้วคลาด และโชคลาภโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เหรียญหล่อรุ่นแรกนั้น มีประสบการณ์มากที่สุด จนนักสะสมพระเครื่องเข้าใจผิดว่า ดีทางคงกระพันชาตรี มหาอุดและแคล้วคลาดเท่านั้น ความจริงแล้วนะครับ มีทั้งเมตตามหานิยมและโชคลาภด้วย ผู้พบประสบการณ์อย่างมากมายเรียกว่า เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ